สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงเงาที่มีหัวใจนะคะ เพลงประกอบละครแรงเงา เชยรับฟังดูนะคะ ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอ ฉันเพิ่งได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อนตัวเขาให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใจใจได้ไหม อย่ามองอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ใครคนนั้น ยิ่งให้ความรัก ยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว แม้ดวงเหมือนเป็นเงา ไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร แต่ไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอจะเป็นเจ้าเงาที่เห็น ไม่ใช่ที่เป็นที่เธอคาดฝันอยากรู้ ที่ยังรักกันยังต้องการ หรือลางลากันไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณ